สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 32 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 23 เมษายน เริ่มกันที่แอตมาดริดครับเปิดบ้านเอาชนะฮูเอสกาไป 2-0 จากลูกยิงของอาเกลคอเรีย และก็แกนิคคาลาสโก กรานาดาเปิดบ้านถล่มเอบาร์ 4-1 เจ้าบ้านได้ 4 ประตูจากโรเบโตโซดาโดยิง 2 ประตู แล้วก็ที่เหลือมาจากอันโตนิโอปูเอตัส แล้วก็เคนเนดี ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากกีเก้ เรอัลโซเซียดาดวันนี้เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเซลตาบีโก้ไป 2-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากฮูโก้มาโลฮะ แต่ว่าทีมเจ้าบ้านยิงแซง 2 ลูกรวดจากคริสเตียนปอตู และก็อัตนันยานาซาย บาร์เซโลนาวันนี้เปิดบ้านถล่มเกตาเฟ่ไป 5-2 เจ้าบ้านได้ 5 ประตูจากเลโอเนลเมสซี่ยิง 2 ประตูที่เหลือมาจากโซเฟียชาก้าของเกตาเฟ่ทำเข้าประตูตัวเองโรนัลอาราโคและก็อองตวนกรีซมันยิงจุดโทษปิดท้ายฮะ ส่วนทีมเยือนเกตาเฟ่ได้ 2 ประตูจากทางเคมองแรงเล่ของบาร์ซ่าเนี่ยทำเข้าประตูตัวเอง แล้วก็อีก 1 ลูกมาจากเอเนสอูนาวยิงจุดโทษเข้าไป นั่นเลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยแอตมาดริดกลับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งหลังจากเก็บเพิ่มเป็น 73 คะแนนเรอัลมาดริดลงไปอยู่ที่ 2 ครับมี 70 คะแนน บาร์ซ่าขยับมาอยู่ที่ 3 มี 68 คะแนน อันดับ 4 ก็เซบีย่ามี 67 ฮะก็ 4 อันดับแรกยังลุ้นแชมป์กันสนุกนะฮะดูกันเกมต่อเกมเลยทีเดียว ไปที่อันดับ 5 ตอนนี้เป็นโซเซียดาดมี 50 อันดับ 6 แล้วก็ 7 เป็นเลเบเตสกับเบียเรลมีทีมละ 49 อันดับ 8 กรานาดามี 42 อันดับ 9 โอซาซูน่ามี 40 แล้วก็อันดับ 10 บิลบาครับมี 38 คะแนน ไปดูที่โซนท้ายตารางหน่อยดีกว่าฮะ เริ่มกันที่อันดับ 17 ทีมสุดท้ายในโซนปลอดภัยครับเรอัลบายาโดลิดก็เก็บไป 28 คะแนน ในขณะที่ 3 ทีมสุดท้ายในโซนตกชั้นเนี่ย อันดับ 18 ฮูเอสกามี 27 อันดับ 19 เอลเช่มี 27 เหมือนกัน แล้วก็อันดับที่ 20 เอบาก็มี 23 คะแนน ก็ยังคงเป็นลีกที่ลุ้นกันสนุกนะฮะในการหนีตกชั้นเนี่ย ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเลโอเนลเมสซี่ที่ยิงไป 25 ประตู เดี๋ยวเราส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 33 นะฮะ วันเสาร์ที่ 24 เมษายนก็จะมีเอลเช่เปิดบ้านเจอเลเบนเต้ บายาโดลิดพบกับกาดิส บาเลนเซียเปิดบ้านเจออาราเบส แล้วก็เรอัลมาดริดจะเล่นกับทางเลเบเตส วันอาทิตย์ที่ 25 เมษายนมีฮูเอสกาเปิดบ้านเจอกับเกตาเฟ่ เบียริวจะเจอกับบาร์เซโลนา เซลตาบิโก้พบโอซาซูนา เซบียาเจอกรานาดา แล้วก็แอตเลติกบิลบาเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะฮะ ส่วนคู่สุดท้ายจะเป็นมันเดย์ไนท์ต่อเช้าวันอังคารที่ 27 เมษายน เอบาเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซซิดัดนั่นเอง